สวัสดีครับผมไผ่พงศธรครับพี่น้องครับมื้อนี้สิมาแนะนำครับในเรื่องราวของหมูแผ่นกรอบออเอง ครับพี่น้องเห็นข้างหน้าผมนี่นะครับนั่นก็คือนะครับหมูแผ่นกรอบออเองของพี่ต่ายอรทัยนะครับเอื้อยเพิ่นตั้งใจเฮ็ดนะครับเพื่อให้พี่น้องเฮาได้กินนะครับหมูแผ่นกรอบที่มีคุณภาพนะครับบ่ว่าสิเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมนะครับรสชาติแบบบาร์บีคิวแล้วก็รสชาติที่ผมมักที่สุดนั่นก็คือ รสชาติแบบแซ่บจี๊ดนะครับผมผมรู้สึกว่าได้รับรสชาติของหมูแผ่นกรอบแบบเต็มคำอีหลีนะครับพี่น้องครับผลิตจากหมู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่มีวัตถุกันเสีย นะครับบ่ใส่แป้งหลักที่สำคัญนะครับอบแห้งโดยพลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้องรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับเอื้อยเพิ่นตั้งใจนะครับเฮ็ดสิ่งนี้ออกมาให้พี่น้องได้กินอย่างมีความสุขและก็ที่สำคัญนะครับอยากสิบอกว่ารสชาติ จังสีอีหลีนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้ามาซีมมึงว่าแซ่บสมคำล่ำลือบอนะครับพี่น้องขออนุญาตเด้อ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง นะครับได้รับรสชาติของหมู นะครับมีความกรอบมีความแห้งนะครับแล้วก็มีความหอมในปากอีหลีนะครับผู้ใดสนใจ มีทั้งขายปลีกและก็ขายส่งนะครับติดต่อไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับว่าจะเป็นเพจเป็น Facebook นะครับบ้านอเอง นะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดบ้านอเองครับพี่น้อง ติดต่อไปเลยรับรองว่าพี่น้องนะครับสิได้กินของแซ่บของอร่อยอีหลีวันนั้นเถาะ อืม จับอีหลีครับบ่ได้ย่องแซ่บคักๆแน่ๆนี่